สวัสดีค่ะ วันนี้มาล้างจานหลังจากเลิกงานแบบง่ายๆกันนะคะ วิธีการล้างจานง่ายมากค่ะ ก็แค่นำซันไลต์มาผสมกับน้ำเปล่า เป็นการเจือจางซันไลต์อีกทีหนึ่งค่ะ วิธีการนี้ทำให้ประหยัดซันไลต์มากขึ้นนะคะ หวังว่าทุกท่านจะนำวิธีที่เป็นประโยชน์นี้ไปใช้ในแต่ละบ้านนะคะ จากนั้นเราก็ใช้
แต่กี้ใส่ดูอ้วนขึ้นเดะ
ผ้าขาวบางค่ะ มาถูถูไถไปกับถ้วยนะคะ เพื่อลดทอนความมันคราบมัน
โอ๊ย ลมมื้ออื่นสิหนาวเดะ มื้ออื่นน่ะ
คราบฝังลึกต่างๆ ที่อยู่ตามซอกหลืบของถ้วยภาชนะ
มื้ออื่นนี่สิบเจ็ดองศาเอ๊ยสิบเก้าองศา
ที่ใช้ดื่มใช้กินนะคะ เพื่อความสะอาดของภาชนะ จากนั้นถูไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทุกบาน ของบ้านเรานี้จะส่วนใหญ่จะเป็นจานที่ทำมาจากกระเบื้อง
ลมพัดมา
หรือว่าดินเผา
พัดแต่ขี้ดินเข้าบ้าน
นะคะ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำความสะอาด